กดเข้าไปเลยนะ ถ้าเราอยากไปหาเพื่อน เราก็กดเข้าไปที่ถูกใจสีน้ำเงินเนาะ เข้า เราก็ต้องมีสีสันให้กับพี่สุนันท์ เราต้องไปหาผู้มาไว้ในไลฟ์เราบ้างนะ พี่พรเหลือเกิน ช่วงนี้คงจะใช้งานนางหนักเนาะ เออ กดไปที่ข้อความแล้วก็กดถูกใจตรงข้อความตัวเองเนาะ แล้วมันจะขึ้น โอ้โห บ่เล่นแล้วเจ็บ บ่เล่น ไปเอาน้ำอุ่นมาจิบหน่อย ก็แลดูว่า ปลายหน้าม้าจะแตกละ พูดคุยทักทายเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ ทวีพร สวัสดีพี่แอนนาพาเพลินนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ชื่นใจ แต่เขามาไลฟ์ของยายออมสินกับพี่หงเนอะ เมื่อกี้เขาก็มา ทวีพรเห็นอยู่ คุณโยสิตา เปิดตาไว้นะจ๊ะ สวัสดีทักทาย เมื่อ ดูไลฟ์สดของใครอะ แล้วก็หลับเนาะ ก็แบบยึดเครื่องมือไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรนะ เครื่องมือของ สด พูดคุยกับเพื่อนๆ ว่าจะเอาอะไรนะ ม้าหินอ่อนมาไว้แถวๆเนี้ย แต่น้องมันต้นยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ยายพูนทรัพย์ แต่ถามว่าอยู่ทางไหนเนาะ ทางไหนเนาะ กดถูกใจใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะจ๊ะ เปิดบ้าน เปิด มันเริ่มเทิ่มขึ้นกว่าเดิมนะ เมื่อก่อนทวีพรน้ำหนักแค่ ใครทายถูกเดี๋ยวทวีพรให้ แมมแมม ครั้งที่สองแล้วนะจ๊ะ ให้อภัยก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบเพื่อนๆมาช่วยกันเนาะ ดันคลิปดันวิว ปลูกมะดันไป ก็อะไรเกิดขึ้นเลย สวัสดีจ้า พี่หมวยหมวย โฆษณาขั้นทวีพรมาอีกแล้ว ดู โต๊ะไม้ที่มันต่ำๆหน่อยนะ เมื่อวานลาหยุด1วัน ใช่ เมื่อวานลาหยุดใช่ไหม ก็ไม่รู้ โอเค ลบได้เลยจ้ะ รู้เรื่อง ไม่ค่อยเท่าไหร่ แบบไม่ให้การสนับสนุนนี่ก็จะมีปัญหา นั่นแหละ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะ ใครที่ยังไม่กล้าไลฟ์สดนะ ให้ญาติแป๊บนึงนะ แป๊บเดียว มันอึมครึมอ่ะ ยังไม่เก่งจ้ะ เก่ง คุยเก่ง พูด นี้เขาทวีพร รู้สึกเจ็บคอ วันนี้เป็นอากาศ แต่เพราะว่ามียังไม่เคยไลฟ์ครับ ลุงหนุ่มหมวดไลฟ์เลย แฟนคลับ เดี๋ยวสงสัยต้องให้เพชรพี่โยสิตากับพี่สุนันท์ละ ก็ไม่รู้ว่าให้ยังไงอีกนะ วันนั้นก็เข้า จ้า คุณพี่โยสิตาไกรศรีครับ สวัสดีนะจ๊ะ ก็กินกาแฟ ลดไปแบบใจหายอ่ะ ยิ่งเราไม่ลงคลิปยิ่งร้ายเลยพอกินกาแฟกับทวีพรไหม น้ำอุ่นกาแฟ หอมยั่วๆจ้า ไม่ค่อยเท่าไหร่ แบบไม่ให้การสนับสนุนนี่ก็จะมีปัญหา ก็คือไม่มี สงสัยนางไม่มีเพื่อนเล่นด้วยแหละ ไอ้แมมแมมอ่ะ มันนางไม่ค่อยมีแบบ เราเลี้ยงให้นาง บางทีเราไม่มีเวลาเนาะ ไม่รู้จะไปหาคลิปที่ไหน ก็เอาคลิปในตัวเราเนี่ยแหละ พรก็ทำ รู้สึกดีขึ้นมาจ้ะ แต่ก็ จ้า สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีทักทาย สวัสดีทักทายกันก่อนนะจ๊ะ มีแต่คลิปผักปังอะ <laughs> บ้านทวีพรเลี้ยงผัก ไม่เห็นเนาะ ก็ช่วงนี้ก็AI ก็ดันคนใหม่ๆเข้ามาในฟีดเยอะแยะ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านนางเลย ก็ช่วงนี้ก็วุ่นวายกับไลฟ์สดอยู่เนาะ กันนะจ๊ะลุงหนวดดีไซน์ทำรางน้ำฝนเนาะ ลำ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหนาวเท่าไหร่เนาะ นี้ก็จะมีซุดซิดซุดซัดอะไรบ้างเนาะก็เพราะเจ็บคอไม่ไหวแล้วเจ็บคอมาก <laughs> พูดคนละอย่างกันเนาะแต่ตอนนี้นางก็พอจะเข้าใจบ้างละ หน้าม้าก็เริ่มแตก เย็นดี เย็นชื่นใจ พรได้นะจ๊ะ สาวเหนือเมืองลำพูนนะจ๊ะทวีพรฟ้าหยิบ ไม่ค่อยเท่าไหร่แบบไม่ให้การสนับสนุนนี่ก็จะมีปัญหา หรือว่า ไม่ได้ไลฟ์ ก็ดันคลิปก็ได้เนาะถ้า ไม่โฆษณาทวีพรอ่ะขั้นตลอดเลยนะ เห็นไหม ไม่ เท่าไหร่วันนี้ลำพูนบรรยากาศดู ไม่มีแดดเลยนะแบบบรรยากาศอากาศเย็น โทรศัพท์ก็กระด้างกระเดื่องเนาะก็ไม่ยอมไปก็เลยเอาน้องสาว ผักปังไม่ปังได้ยังไงเนาะ นั่นแหละก็เลยทำวันนี้ขอโทษขออภัย หรือเปล่าใช่ไหม กำลังพูดอยู่ว่าเมื่อวานดูไลฟ์สดใครพี่การ เอาเล็บควรคุณนาย เจ็บเจ็บลูกแม่เจ็บแม่เจ็บแม่ขอโทษ ต่อไป ไม่พูดคุยเมื่อเช้าก็ <laughs> โทรศัพท์กระด้างกระเดื่องเนาะก็ แต่เขาบอกว่าอย่าพูดว่าเราเป็นอะไรนะให้เราแข็งแรงมีสุขภาพ จิตที่ดีเมื่อวาน ก็นั่นแหละเราก็ไม่รู้จิตใจใครเนาะบางทีมันก็ ไม่รู้โอเคลบได้เลยจ้ะรู้เรื่อง ก็จะแตก เนี่ยดูสิกิ่งก้านสาขาตอนนี้น้องก็มีลูกแล้วนะ พ่อแกก็บอกว่า ยายก็ไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่มีเพื่อนเลย เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนเนาะใครที่มาหาเราบ่อยๆเราต้องให้แบบเพชรเนาะ เอาทุกวันนี้ก็พอขึ้น พอได้อยู่ กราบสวัสดี ใครว่า ใคร